โรตีกรอบไส้ฝอยทอง นำไข่เบอร์อะไรก็ได้มาตีให้ไข่แดงและไข่ขาวเข้ากัน จากนั้นตวงมา 25 กรัมหรือ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปูนใส เกลือ น้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป คนให้พอเข้ากัน เมื่อเข้ากันประมาณนี้ใช้มือลงไปรวบแป้งให้รวมตัวเป็นก้อนเดียวกัน จากนั้นใส่เนยจืดลงไปตามด้วยน้ำมันพืช นวดแป้งเป็นเวลา 10 นาที รวบแป้งเป็นก้อนกลม จากนั้นหาอะไรคลุมแล้วพักแป้งทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง ถัดมาค่ะนำแป้งมันมาผสมกับน้ำมันพืชคนให้เข้ากัน คนเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะ กลับมาที่ตัวแป้งที่เราพักไว้หลังจากครบ 1 ชั่วโมงแล้ว แป้งเขาก็จะนุ่มนิ่มขึ้น นำแป้งมาตัดแบ่งออกเป็น 40 ก้อน แต่ละก้อนหนักประมาณ 10 กรัมบวกลบนิดหน่อย นำแป้งแต่ละก้อนมารวบ แป้งที่ยังไม่ใช้งานให้หาอะไรคลุมไว้ตลอดเวลานะคะคลึงแป้งเป็นทรงรีแล้วรีด ใช้แปรงแตะแป้งมันผสมน้ำมันพืชทาลงไปบางๆตรงกลาง พับครึ่ง รีด ใช้มีดกรีดเบาๆให้เป็นรอย กรีดแค่แป้งชั้นบนนะคะ อย่าให้แป้งทะลุขาดออกจากกันนะ จับแป้งพลิกกลับด้าน ใช้น้ำทาที่ขอบทั้ง 4 ด้าน นำฝอยทองมากดให้แน่นประมาณ 3 กรัมวางลงไปตรงกลาง ม้วน บีบที่บริเวณรอยต่อ บีบแป้งที่หัวท้ายไส้ หมุนแป้งได้เล็กน้อยเพื่อช่วยจัดแต่งทรง กดแผ่ปลายแป้งให้บานออก ใช้มีดช่วยกดเบาๆเพิ่มรอยบ้างได้นะคะ ตัดแต่งทรง ตัดปลายทำเป็นแฉก จัดแต่งทรงให้เหมือนหนวดปลาหมึก ก่อนนำลงทอดให้บีบที่บริเวณรอยต่ออีก 1 ครั้ง นำลงทอดในน้ำมันพืช น้ำมันพืชไม่ต้องร้อนจัดนะคะ หย่อนด้านหนวดลงไปก่อน ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน ทอดจนสุกกรอบดีทั่วทั้งชิ้น ตักขึ้นพักให้เย็นสนิทและสะเด็ดน้ำมัน เมื่อเย็นสนิทแล้วแพ็คใส่ถุงแก้วขนาด 3x5 นิ้ว พิกัดเครื่องซีลอยู่ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะ ต้นทุนวัตถุดิบก็ตามนี้เลย